ภาคใต้กำลังจะเผชิญกับภัยพิบัติ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภ.ได้ออกแบบแผนการรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมที่อาจเกิดขึ้นจากผลกระทบของพายุเฟิงเฉิน ซึ่งกำลังเข้าสู่ภาคใต้ของประเทศไทยในช่วง 23 ถึง 26 ตุลาคม 2568 นี้ ในประกาศที่ออกในวันที่ 22 ตุลาคม 2568 ปภ.ได้เตือนประชาชนใน 14 จังหวัดภาคใต้รวมถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เกี่ยวกับอันตรายของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมขัง ซึ่งอาจเกิดจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศในเอกสารเลขที่ 11 302 2568 ว่าพายุเฟิงเฉินจะส่งผลกระทบต่อภาคใต้ของประเทศไทย แต่ที่น่าสนใจคือพายุเฟิงเฉินไม่ได้เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย โดยตรงแต่ก็สามารถสร้างฝนตกหนักในภาคใต้ได้ ซึ่งอาจเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับนักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาเรื่องพายุและก็เป็นประเด็นที่อาจกระตุ้นให้เกิดความคิดเห็นแตกต่างกัน จังหวัดที่ต้องระวัง ภาคกลาง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ภาคใต้ จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ปภ.ได้เตือนความรุนแรงของสถานการณ์และกำชับ ให้ทุกจังหวัดดำเนินการเชิงรุก โดยติดตามสภาพอากาศและปริมาณฝนอย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยผ่านทุกช่องทางการสื่อสารทั้งหอกระจายข่าวหมู่บ้าน วิทยุชุมชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อปพร และสื่อสังคมออนไลน์ นอกจากนี้ยังมีการสั่งการให้เตรียมพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหาอุทกภัย เช่นติดตั้งเครื่องจักรกลสาธารณภัยในพื้นที่เสี่ยงภัยล่วงหน้า และเตรียมความพร้อมในการสำรวจความเสียหาย และเยียวยาประชาชน ปภ.ขอเชิญชวนให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยติดตามสภาพอากาศและข่าวสาร จากทางราชการอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้น โดยสามารถติดตามข่าวสารและแจ้งเหตุผ่านทางแอปพลิเคชัน Thai Disaster Alert ของปภ.หรือแจ้งเหตุผ่านทางไลน์ ปภ.รับแจ้งเหตุ 1784 Line ID 1784DDTM และสายด่วนนิรภัย 1784 ข้อคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับการจัดการภัยพิบัติในภาคใต้คืออะไร อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นและเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างการสื่อสารที่เปิดกว้างและเชิงสร้างสรรค์เกี่ยวกับการจัดการภัยพิบัติในประเทศไทย